แล้วเป็นบ้านเป็นบ้านนี่แหละ
ถอดหมดแล้วนั่นน่ะ
โอ้มันโทรแล้ว
โอ้ ตัวนี้ใส่เกือกยากนิดนึงนะครับ ก็
เฮ้ย
ตัวนี้เพิ่งมาจากหัวหินนะครับ เมื่อวาน นะครับ ใส่เกือกยากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราดูวิธีการ ใส่เกือกนะครับ กับม้ายากๆแบบนี้นะครับ เขาจะทำกันยังไง นะครับ ช่างเกือกนะครับ นิ่งเลยบานนี้นิ่งเลย นะครับ
แล้วเรา แต่งไอเดียแต่ยา ก่อนเอานี่บอก แจ้งไอเดียแต่ยา
หกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่น
อะไรหกหมื่นเด
มาเนี่ยเลิกอะไรเนี่ย
ค่าซ่อมบ่
พอน้ำ
กันอะไรบอกอันอะไรแต่แบบ ไม่ใช่แบบของแท้นะจอระเวนของแบบเป็นเพลงแบบ เป็นหน้าเพลงมันหน้า
แล้วเราจะอลูมิเนียมได้ไหม มาน้ำแน่
อะไรแบบ หมอน้ำอินเตอร์อย่างเงี้ย
เออ
ตัดลม
เดี๋ยวให้ช่างก้าวดัดเกือกใส่กีบม้านะครับ ตอนนี้ ใส่ยากนิดนึงครับตัวนี้
เอาไปแนบ มีมีนึง แต่ของกลับ กลับเยอะอัพเยอะ และ เราเร็วอัพ และอัพเป็นเอียดย้ำ ตอบแต่ละอัพ แค่ตอนแค่ทำ แต่ละกระจับจับเลย จับแบบ ต้องพับ อ่า จะเสียได้มันก็ขับความมองจะเสียอะไรคนพวกอะไร เงียบเร่งเลย
ต้องเล็งดูนะครับ
เราก็
ต้องเป๊ะนะครับ
โอ้มันเป็นแต่อักแต่
เพราะว่า ถ้าเกือกม้าไม่ตรงนะครับเวลาเราใส่นะครับ
อักได้คนแค่อะไรแก อักได้
มันก็จะมีผลต่อ ขาม้านะครับ
ผมได้
ม้าอาจจะบาดเจ็บได้นะครับ เวลาเราใส่ เราต้องเล็งให้มัน
อ่ะ
เอ่อ
แล้ว
ตรงนะครับ
ตัวโอเค
ให้เขาเข้าทรงกับม้านะครับ พอเล็งปุ๊บนะครับ เราก็ต้อง มาวัดใส่อีกนะครับ วัดดูว่ามันพอดีหรือยังนะครับ เล็งเล็ง เล็งถึงขนาดนี้เลยนะครับ
เอาตัวนี้มันเป็นเดียนะแต่ตัวนี้
อ่า
เราไปเป็น
นี่ก็ฝั่งนี้เป็นช่างทินะครับ ช่างทิก็ใส่อีก
ห้อง
ข้างหนึ่งนะครับ
ไว้แล้วว่า
ใส่กันคนละข้างนะครับ อ่า
ตัดสินใจตัดเลย
พอวัดเสร็จก็
ตัดคนเดียวจำทันสมัยมาแล้วมาทันสมัยอย่างนี้ว่า
เอ่อ ต้องมาดัดอีกครับ ดัดเพื่อให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับ
เจอไปอ่ะ แล้วก็
เอ่อ อันนี้ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม พอจะรู้ไหมว่า มี เอฟ ซี ถามมา มี เอฟ ซี ถามมานะ
ถามอะไร
เอ่อ ใส่เกือกม้าเนี่ย ราคาเท่าไหร่ นะครับ ต่อตัว
แต่
ฮะ
แต่ต้องถามคนโน้น
ต้องถามช่างก้าวป่ะ ช่างก้าว เอฟ ซี ถามมา
เสียไปยาอะไรเนี่ย ถามนะ
เอ่อ ใส่เกือกม้าเนี่ย ราคาเท่าไหร่ต่อตัว
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเกิดช่างนะประมาณสองพันห้า
อ๋อ เกือก เกือกช่างเอง ทุกอย่างของช่างเอง สองพันห้า แล้วถ้า แล้วถ้าแบบ เกือกเขาเองอะไรเงี้ย
สองพัน
สองพัน อ๋อ แล้วถ้าแต่งกีบ แต่งกีบเฉยๆไม่ได้ใส่ เท่าไหร่ ข้างละห้าร้อย
ตัวละ
ตัวละห้าร้อย อ๋อ
ข้างละห้าลายหยกแต่งเกมมั่งกันตา
นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ มีคำตอบให้แล้วนะครับ
เรา รวยเป็นรวยสิ ยะสองพันห้า
อันนี้ช่างเราไม่ได้รับทำนะครับ แต่ว่าถ้าราคามันอยู่ประมาณนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าก็หมดแต่แรกต่างกันเลย
นี่เป็นการ
ก็นึกว่าไม่ได้ก็ประเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้
แรกเด็ก
อันนี้สำหรับม้าที่มันดื้อนะ
แน่
ก็ต้องใช้แผนนี้ครับ ก็คือต้อง ต้องยกไว้นะครับ ยกไว้แล้วก็ตอก
โอ้เด่นจังงอนปันสิบตัน จัง เจ้ามันจะกันเลยเว้นเนี่ย ชื่อเพื่อนไป
อันนี้ราคานี้ไม่เกี่ยวกับม้าดื้อม้าไม่ดื้อบอก
ด้วย ไม่เกี่ยวนะเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แอบประกันชีวิตอยู่ในนั้นเรียบร้อย
เรียบร้อย มาเตะก็อยู่ในนั้นหมด
อ่า ประกันชีวิต เป็นความสามารถของช่าง
อันนี้น้ำ เขาเรียก
พลังไป
สมุนไพร <laughs> สมุนไพรครับ
แล้วมัดแรกเก๋มวยแล้วเครื่องมันตัดดาว มันจะตัดยังไง
กูเก็บ กูเก็บเงินแล้วมันสุกตัวอะไร พันห้าพันห้าสมัย
ไอ้แบรนด์
ทุกคนว่าไงเนี่ย
ก็ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่มีม้าที่อยากจะทำเกือกนะครับ ติดต่อผมได้นะ ผมมีทีมช่างนะครับ ทีมช่าง นะครับ ที่จะไปทำเกือกให้กับเอฟซี
ความเร็ว
นะครับ
เก้าแปดเขาบอกที่ไอ้ที่ไหน
ก็ราคาก็นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอุปกรณ์ของ ของช่างเองนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ว่าม้าจะใหญ่ม้าจะเล็กนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ
ปั๊บ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เอ่อแต่งกีบนะครับ ก็ตัวละห้าร้อยนะครับ แต่งกีบเฉยๆนะครับ อันนี้ราคานี้นะครับ ยังไม่ได้ ไม่ได้รวมกับระยะทางนะ ถ้าสมมติว่า สมมติว่าระยะทางไกลจากเอ่อที่ช่างเอ่อพักอยู่นะครับ ก็ต้อง
น้ำมันก็มีเลย
ต้องต้องม
กันียา
ต้องมีค่าน้ำมันอีกนิดนึงนะครับ บวกไปตามระยะทางนะครับ อันนี้ นะครับ
เฮ้ย
ผมมี
แทบบาท
ฟรีหนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยโล
ค่าน้ำมันนะฟรีหนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งร้อยกิโลนี่ฟรีนะครับ
ถ้าถ้าน้อยละร้อยกิโลก็
หนึ่งร้อยกิโลฟรีนี่ต้อง
มันมีน้อยนะหนึ่งร้อยกิโล พี่เคย อ่า
อันนี้
ปันนี้ปันภรรยา
หนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยไปกลับนี่สองร้อยเลยนะ ถ้าทำตัวเดียวนี่ขาดทุนเลยนะ
กิโล กิโลนี่คือกิโลอะไรฮะกิโลกรัมหรือกิโลเมตร ร้อยกิโล
อันนี้ก็
ร้อยกิโล ร้อยกิโลยัง
อันนี้ต้องต้อง ต้องคุยกันก่อนครับ
กิโลกรัมหรือกิโลเมตรร้อยกิโลเมตรเออ
ถ้าสมมุติว่าทำหลายตัวนี่ก็น่าจะคุ้มอยู่ครับ สิบตัวขึ้นไปนี่อาจจะคุ้ม แต่ถ้าไปตัวเดียวนี่ไม่คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าค่าน้ำมันก็หนึ่งร้อยโลกลับไปกลับก็สองร้อยโลก็ตีไปประมาณ เท่าไหร่อ่ะห้าร้อยบาทใช่ไหม
ห้าร้อย
เออห้าร้อยนะครับ
ก็จะแล้วห้าร้อย
ทำตัวเดียวนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ
ฮะเต้นเจี๊ยบหวนช่างเถอะที่ย่องกัน
ก็
ก็ช่างเขา
ติดต่อมาได้ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่มีม้าอยากจะแต่งกีบนะครับ
เราจะแพลก เราจะแพลก
โอเคครับ คลิปนี้ก็ หวังว่า เอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่มีม้านะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ
นะรับเป็นเม็ดนี่ไม่รับทำนะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ